การประดิษฐ์กรวยจีบ ฉีกใบตองช่วงยาวตามขนาดที่กำหนด พับใบตองเฉียงตามยาวจากด้านอ่อนไปหาด้านแข็ง รีดสันทบเบาๆ แล้วเย็บติดทางด้านแข็ง เรียกจับจีบพีท ในเบื้องต้นนี้ จับจีบพีทเพิ่มอีกสองจีบ รวมเป็นสามจีบ นำจีบพีททั้งสามจีบจัดเรียงโดยให้ชิ้นที่สองทับชิ้นที่หนึ่งระยะห่างครึ่งนิ้ว ด้านล่างเสมอกัน ชิ้นที่สามทับชิ้นที่สอง ระยะห่างเท่ากัน เย็บโดยแทงเข็มขึ้นจากด้านล่างชิ้นที่สาม เย็บลงข้ามไปที่กลีบที่หนึ่ง ใช้ด้ายเส้นคู่สี่เส้น ชิ้นถัดไป เย็บทีละหนึ่งชิ้นระยะห่างเท่ากัน เย็บด้วยวิธีการเช่นเดียวกันคือ แทงเข็มจากด้านล่างขึ้นด้านบน แล้วข้ามไปลงที่ชิ้นก่อนหน้า รอยเย็บเป็นเส้นตรง เย็บต่อเนื่องกันประมาณสิบห้าชิ้นแล้วหยุด เสร็จแล้ว จับชิ้นที่อยู่ตรงกลางขึ้นมา สองสาม ชิ้นจัดเรียง ให้ด้านบนชิดกันด้านล่างกางออก ระวังอย่าให้กลีบซ้อนหายเข้าไป เมื่อได้ระยะแล้วเย็บติดโดยแทงเข็มจากด้านล่างขึ้นด้านบน แทงเข็มข้ามลงไป ด้านสันทบของชิ้นด้านหน้า
ชาวเมืองมา เมือง
เย็บต่อเนื่องโดยการจับชิ้นที่อยู่ด้านหลัง สองสาม ชิ้นขึ้นมาจัดเรียง ดึงให้ตึง แล้วเย็บติดด้วยวิธีการเช่นเดียวกัน
มาแล้วมาสู่คิงกลม เกตเจ้า
จับเรียงจีบพีชส่วนที่เหลือ แล้วเย็บจนหมด
ชมเก็บเอาไว้บู
เมื่อเย็บครึ่งด้านหลังเสร็จแล้ว ให้ร้อยเข็มขึ้นไว้ด้านบน แล้วจัดเรียงจีบพีชส่วนที่เหลือด้านหน้า ไว้ด้านล่าง จัดเรียงทีละ สามสี่ จีบ แล้วดึงให้ตึง
รับได้ชัยยา
เย็บติดโดยแทงเข็มลงไปที่จีบด้านหน้า แล้วแทงเข็มขึ้นมาไว้ด้านบน จากนั้นเรียงจีบพีชเพื่อเย็บต่อจนหมด
มาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฟ้า
เสร็จแล้วจะได้จีบพีชที่มีลักษณะคล้ายรูปกระโปรง
จงอย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้าขวัญเจ้า
เย็บจีบพีชรูปกระโปรงอีกสองชิ้น
อาจนำ
นำจีบพีชทั้งสามชิ้นมาจัดเรียงให้ด้านล่างเสมอกัน
ลำเนา
จัดระยะห่างของจีบให้เท่ากัน แล้วเย็บติดต่อเนื่องกัน
พวงพยอง ทาน้ำหอมให้ชื่นใจ เราข้าน้อย
เย็บชิ้นที่สามต่อจากชิ้นที่สองจัดระยะห่างของจีบพีชให้เท่ากัน
สู้ให้รวย
จะได้จีบพีชรูปครึ่งวงกลม ต่อจากนั้นย้ายขึ้นมาเย็บจีบพีชด้านบนต่อเนื่องกันทั้งสามชิ้น ในการเย็บติดแต่ละชิ้นควรตัดด้ายออกทุกครั้ง แล้วจึงค่อยเย็บส่วนถัดไป เพื่อไม่ให้ด้ายดึงรั้ง ประกอบเป็นกรวยโดยขดเข้าหากัน ยกจีบพีชชิ้นแรกทับชิ้นสุดท้าย จัดระยะห่างให้เท่ากันแล้วเย็บติด จากนั้นย้ายขึ้นมาเย็บตรงส่วนด้านบนของกรวย ให้ติดกัน จะได้กรวยจีบที่พร้อมนำไปตกแต่งให้สวยงาม